สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับนำท่านมาเที่ยวมานมัสการที่วัดไตรสามัคคี ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับเข้ามา เป็นวัดที่พัฒนา อย่างดีนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาเหมือนกันนะครับ ก็กำลังจะเข้าไป เที่ยวชมเชิญครับไกด์ของเราครับ
บ่ได้แต่งตัว
โดยรวมก็ สวยนะครับ อันนี้เป็นเข้ามาก็จะมีที่บูชาดอกไม้ธูปเทียน หลวงพ่อประทานพร มีทายิกา สวยๆนั่งอยู่ มีทายกด้วยทายกแต่ทายกกันแน่มากเดี๋ยวที่ไรเห็นไว้เห็นแต่งอน อ๋อ หัวบอดี มันเป็นอย่างมันจังบอดี อ๋อหูมันเสียหูมันเห็น ครับคนหน้าเก่าหน้าเดิมครับนานๆเนี่ยมาเยี่ยมแถวนี้นะครับ ก็จะไปลง YouTube ให้พี่น้องของเรา ได้มากราบนมัสการตรงนี้มาง่ายครับมาง่ายนี่ ดูนะครับดูนะครับมีของเศรษฐีใจบุญ นะครับมีของเศรษฐีผู้ใจบุญ มาแล้วมีที่เซลฟี่นี่บรรยากาศทั่วไปนะครับ บรรยากาศทั่วไปท่านที่ต้องการถ่ายภาพมานะครับท่านไม่เคยมา ก็ มาดูครับมาดู มากราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ตรงนี้เป็นพญานาคนะครับพญานาค ทางเข้าชมพญานาค ทางเข้าชมพญานาคนะครับมาตรงนี้ ครับ ตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับที่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ตรงโน้นนะครับ ดูสวยงาม ครับสวยงามท่านใดที่ ยังไม่เคยมาก็มาชมได้นะครับ ครับเอาเท่านี้นะครับท่านใดอยากมาชม อยู่ที่ บ้าน ไตรสามัคคี หรือมาจากอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณท่านมาถนนรัตนบุรี แยกส้มปล่อย มาถึงอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณตรงสี่แยกไฟแดงนะครับเลี้ยวซ้าย แต่ซ้ายก็ตรงเข้ามา มาที่ว่าการอำเภอก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ มาถึง สาธารณสุข อยู่ทางซ้ายมือตรงนั้นก็เตรียมเลี้ยวขวาเข้ามาตรงมาอีกประมาณ 500 เมตรนะครับ ก็จะถึงนะครับ ขอเชิญท่านมาเที่ยวนมัสการนะครับ บ้านเราเองนะครับ ขอบคุณครับ